กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟรังสิตนะครับ มื้อนี้เนาะผมก็สิพาซุคนมานั่งรถไฟจากรังสิตเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อเนาะในราคาเพียง 20 บาท ถ้าเราไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่เราสิเสีย 42 บาทเนาะครับ สำหรับไผที่อยากนั่งคือผมนะครับ 20 บาทเนาะก็สิมีอยู่ทั้งหมด 11 ขบวนนะครับ ที่ราคา 20 บาทเนาะ เลือกรอบที่เจ้าของสะดวกได้เลยครับ หลังจากที่เราขึ้นมาฮอดเทิงตัวสถานีแล้วนะครับก็ให้ทุกคนไปซื้อตั๋วที่บริเวณหม้องนี้เลยเด้อครับ มันสิเขียนว่าจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลเด้อครับ อย่าไปซื้อหม้องรถไฟสายสีแดงเด้อครับบ่ซั้นสิเสีย 42 บาทเด้อ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ลงไปข้างล่างนะครับ ไปท่ารถไฟอยู่ชานชาลาที่ 7 กับ 8เด้อครับ นี่ครับตั๋วที่ผมซื้อ20 บาท นั่งท่าบ่โดนนะครับ ตามเวลาในตั๋วเนาะ รถไฟก็สิมา ไม่ถึงจริงด้วยถึงปะ ถึงพอดีเลย พอเราขึ้นมาแล้วเด้อครับ รถไฟออก สถานีต่อไปก็สิเป็นดอนเมือง ดอนเมืองปุ๊บก็สิเป็นกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีปลายทางของเรา ตอนนี้รถก็แล่นมาฮอดสถานีดอนเมืองแล้วเด้อครับ ผู้ใดสิลงดอนเมืองไปขึ้นเครื่องบินก็ลงสถานีนี้เด้อครับ ยืนต่ออีกบ่โดนเราก็มาฮอดแล้วครับ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
คนเยอะชิบหาย
ครับผมสุดท้ายนี้เนาะผมก็หวังว่าวิดีโอนี้สิเป็นประโยชน์ให้ไผหลายๆคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย